โอ้แม่เจ้า เลดี้ปราง อวดลุคแคมปิ้ง ทั้งสวยทั้งแซ่บแหวกลึกสุดๆ สวยปังครบเครื่องจริงๆ เธอคนนี้ไม่ว่าจะด้านการแสดง การศึกษา ดนตรี ร้องเพลง ความสามารถรอบด้านเลย สำหรับสาวปรางกัญญ์ณรัณ วงศ์ขจรไกล หรือที่ทุกคนจะรู้จักเธอในบทบาทแม่หญิงจันวาด ทำให้ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกแถวหน้าของวงการอีกหนึ่งคน ล่าสุดสาวปรางก็ได้แจกความสดใสให้แฟนๆใจละลายกันไปตามๆกัน โดยเจ้าตัวแพ็คกระเป๋าจัดทริปไปเที่ยวพักผ่อนที่เขาใหญ่ นอนพักเต็นท์กลางเขาดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติ และนอกจากจะเห็นวิวสวยๆแล้ว สาวปรางยังเผยออร่าความสวยฟุ้งไปทั่วเขาใหญ่ จัดเต็มคอสตูมเที่ยวป่าที่ทั้งสวยซ่อนแซบมีความแหวกอกลึกเซ็กซี่เบาๆ งานนี้กวาดยอดไลค์ยอดคอมเมนต์จากแฟนๆไปถล่มทลายเลยล่ะค่ะ จะแซบขนาดไหนไปดูกันเลย